ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีหลักทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่เดินครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตร8 24 24 สูตรนี้มีไนโตรเจน 8% ฟอสฟอรัส 24% โพแทสเซียม 24% ตัวนี้คิดจาก100 กิโลนะครับ ตัวนี้โดยส่วนใหญ่นะครับใช้ในการอะไรครับ เร่งติดดอกออกผลโดยส่วนใหญ่เร่งดอกแต่ปัญหาของตัวนี้ก็คือนะครับปัจจุบันนี้มีงานวิจัยว่า ถ้าใส่มากๆนะครับมันตกตะกอนในดินแล้วมันจับกับพวกจุลธาตุทำให้พืชเนี่ยไม่ออกดอกก็ได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นต้องใส่ด้วยความระมัดระวังนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหม แมกนีเซียมซัลเฟตใช้อะไรนะครับ แมกนีเซียมตัวนี้ประกอบด้วยแมกนีเซียมกับกำมะถันซึ่งแมกนีเซียมก็เป็นธาตุรอง กำมะถันก็เป็นจุลธาตุอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ใช้ในการ ใส่เพิ่มแมกนีเซียมกับกำมะถันในกรณีที่มันขาดโดยเฉพาะการใส่เพื่อพ่นทางใบโดยแมกนีเซียมถ้าขาดดูจากอะไรครับ ดูจากใบล่างเส้นใบยังเขียวอยู่แต่พื้นที่เส้นใบน่ะเหลืองนะครับ เราควรพ่นแมกนีเซียมเพิ่มเติมตัวนี้เป็นแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักกันครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตร 16 20 0 นิยมใช้ในดินแบบไหนใช้ในพืชอะไรได้บ้างนะครับ ปุ๋ยสูตร 16 20 0 เนี่ยมันมีเฉพาะไนโตรเจนกับฟอสฟอรัส นิยมใช้ในดินเหนียวนะครับปัจจุบันนี้ตั้งแต่ก่อนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเรานิยมใช้ในนาข้าวที่เป็นดินเหนียวและพืชอื่นก็ได้เช่นเดียวกันแต่ใช้ในช่วงเริ่มต้นนะครับแต่ช่วงท้ายๆบางทีก็อาจจะเปลี่ยนสูตรใหม่ก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำนะครับ 16 20 0 นิยมใช้ในดินเหนียวเนื่องจาก มันจะไม่มีตัว K เพราะ K มีอยู่ในดินอยู่แล้วนะครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตรต่อไปนี้ถ้าจะผสมใช้แม่ปุ๋ยอัตราเท่าไหร่ดีนะครับปุ๋ยสูตรนั้นก็คือ 15 5 20 ใช้ใส่ทุเรียนมังคุดเงาะอะไรพวกนี้กลุ่มไม้ผลนะครับปุ๋ยสูตรนี้ใช้ไนโตรเจนจากแม่ปุ๋ยยูเรีย 28.35 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ย 18 460 ให้ฟอสฟอรัส 10.87 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ย 0060 เพื่อให้ธาตุโพแทสเซียม 13.33 กิโลกรัม ผสมกันแล้วถ้าไม่ถึง100ก็สามารถใช้ได้เลยแต่ถ้าอยากผสมให้มันถึง100กิโลกรัม นอกนั้นเป็นตัวเติมฟิลเลอร์ลงไปจะได้100กิโลกรัมพอดีนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยเกล็ดสูตรนี้คือ 0060 ใช้ทำอะไรนะครับตัวนี้เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับสูตร 0060 เป็นโพแทสเซียมคลอไรด์ใช้ในการสร้างแป้งขยายผลและเพิ่มน้ำหนักใช้ในข้าวมันสำปะหลังไม้ผลต่างๆได้ด้วยโดยส่วนใหญ่เน้นในช่วงมันสำปะหลังลงหัวข้าวกำลังออกรวงนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ปุ๋ยสูตร 1500 บวก 26% แคลเซียมออกไซด์ก็คือแคลเซียมไนเตรตเขาใช้ทำอะไรนะครับ โดยส่วนใหญ่แคลเซียมไนเตรตจะมีองค์ประกอบของไนโตรเจนอยู่ประมาณ 15% และก็แคลเซียมอยู่รอบแคลเซียมออกไซด์อยู่ประมาณ 26% ตัวนี้โดยส่วนใหญ่เกษตรกรมักใช้ในการเพิ่ม ธาตุแคลเซียมที่ขาดให้กับพืช โดยส่วนใหญ่กลุ่มไม้ผลเช่นพวกทุเรียนมังคุดอะไรพวกนี้ เขานิยมให้ทางดินและก็ให้ทางใบ บางทีก็จะมีส่วนผสมเป็นพวกปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเม็ดอะไรพวกนี้ มาผสมทำแคลเซียมโบรอนนั่นเองนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตร 15 5 35 ใช้ในอะไรนะครับ จริงๆปุ๋ยนี้เป็นสูตรเร่งหวานเร่งลงหัว นะครับแต่ปุ๋ยสูตรนี้เนี่ยนิยมใช้ในไร่อ้อยนะครับเพราะตัวท้ายมันสูงนิยมเพิ่มความหวานในไร่อ้อยนะครับพืชอื่นใช้ไม่ได้เหมือนกันแต่มันจะเปลืองตัวเคพืชอื่นไม่ได้ใช้โพแทสเซียมขนาดนี้นะครับย้ำนะครับ1500ทำออกมาเพื่อใช้ในอ้อยถามว่าพืชอื่นได้ไหมได้เหมือนกันแต่เคมันเยอะเกินไปมันจะเปลืองเงินโดยใช้เหตุนั่นเองนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยเคมีสูตร15 5 20ใช้ในพืชอะไรนะครับคำตอบก็คือ ใช้ในมังคุดกับทุเรียนและไม้ผล อื่นๆได้เช่นเดียวกันถามว่าสูตรนี้มาจากไหนมาจากการวิเคราะห์วิจัยของท่านอาจารย์ สุมิตรา ภพวรดมและท่านอาจารย์สุนทรี ชัชวาลจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปัจจุบันนี้ท่านก็เกษียณอายุเป็นราชการไปแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่เดินครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับปุ๋ยสูตร 2100 หรือที่เราเรียกกันแอมโมเนียมซัลเฟตนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบถึง 21% ใน 100% นะครับแล้วก็ปุ๋ยตัวนี้มีกำมะถันเป็นองค์ประกอบด้วย 23% นะครับแน่ๆเพราะฉะนั้นปุ๋ยสูตรนี้เนี่ยใช้ในการเร่งการเจริญเติบโตของพืชตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะครับ แต่ข้อสำคัญไม่ควรใช้ในดินที่มีความเป็นกรดอยู่แล้วเพราะมันมีกำมะถันเป็นองค์ประกอบนั่นเองนะครับ หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะเมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ